สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แก้มกลมเป็นสีนี้สวยมาก เปิดภาพล่าสุด น้องเวลาเพิ่งลืมตาดูโลก แก้มกลมเป็นสีนี้สวยมาก ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นเลยทีเดียวสำหรับน้องเวลา ลูกสาวของก้อยรัชวิน และตูนบอดี้สแลม ที่เพิ่งจะผ่าคลอดออกมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วัน ก็สามารถคว้าหัวใจของใครหลายคนไปครอบครองได้อย่างง่ายดาย ล่าสุดก้อยรัชวินก็ได้เผยคลิปวิดีโอสุดน่ารักของน้องเวลาที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็น่าหลงไปหมด ทั้งแก้มกลมๆ สีชมพูละเลื่อ ปากนิดจมูกหน่อย ผสมผสานกันออกมาได้อย่างลงตัวสุดๆ เห็นแล้วละมุนต่อหัวใจจริงๆ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากระหน่ำไลค์ให้รัวๆ เห็นขนาดนี้จะไม่ให้หลงยังไงไหว เชื่อเลยว่าคนที่ได้มองต้องตกหลุมรักแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างแน่นอน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ